เหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมนะคะ ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมกับมอบสิ่งของซอยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยที่อำเภอศรีสงครามค่ะ นายปราชญา อุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางธนวรรณ อุ่นเพชรวรากร รักษาราชการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม นำหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด สมาชิกกาชาดอำเภอศรีสงคราม และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมกับมอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค แล้วก็มอบเงินซอยเหลือ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่บ้านนาค่ำหมู่ สิบเอ็ด ตำบลนาค่ำ อำเภอศรีสงคราม จากเหตุเพลิงไหม้ของช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา สำหรับการซอยเหลือเทื่อนี้นะคะ ทางหน่วยงานส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เพิ่นกะกำลังเร่งดำเนินการตามระเบียบหลักเกณฑ์ของทางราชการ เพื่อให้การซอยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ อันนี้ก็ให้กำลังใจผู้ที่ประสบอัคคีภัยในเทื่อนี้นำค่ะ